สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่เวียงบ่ได้ขายผลไม้เนาะค่ะ หยุดทำงานบ้าน ก็เลยคั่วข้าวคั่วไว้ คั่วข้าวคั่วไว้ บ่คั่วหลายค่ะ คั่วได้กินอาทิตย์หนึ่ง ถ้าเก็บไว้โดนกว่านี้มันก็สิบ่หอม เวียงสิคั่วทุกอาทิตย์ ได้ถ้วยน้อยหนึ่งค่ะ บ้านแม่เวียงกินข้าวคั่ว ก็สิมีใส่ลาบ ใส่ลาบ ใส่ซั่วไก่ ซั่วกบ ซั่วหยังนั่นล่ะ ซั่วทุกอย่างล่ะ แล้วก็ใส่อ่อม ใส่อ่อม ใส่แกงป่าค่ะ ข้าวคั่ว ให้มันเหลือง บ่ให้มันถึงกับดำ มันออกเหลืองๆ ส่ำนี้แหละค่ะ นี่ก็ได้ที่แล้วนี่ เห็นบ่ <laughs> คั่วข้าวคั่วแล้ว แล้วก็สิคั่วบักพริก ตักออกก่อน มันเย็นจั่งสิอันนั้น มันเย็นจั่งสิไปปั่น บักพริกก็น้อยเดียว โอ้ย ลืมซื้อบักพริก เอ้า คั่วไว้ส่ำนี้ล่ะ กินบ่เปลืองดอกบักพริกนะ แม่บ่กินเผ็ด ใส่นิดเดียว <laughs> บ่กินเผ็ด บางปอนก็เลยพลอยบ่กินนำ เพราะว่าขี้คร้านแยกหั้นนะ บางอย่างก็เอาตามใจเพิ่นแหน่จักหน่อย ก็ตื่มเผ็ดแหน่ แม่ก็อดเอา คั่วพริกใส่เกลือก่อนเด้อค่ะ จั่งสิบ่จามบ่ไอ ใส่เกลือสักหน่อย คั่วพริกต้องไฟอ่อนๆ จั่งหอม ไฟแฮงก็ไหม้ก่อน ไหม้ก่อนหอม <coughs> นั่นจามแล้ว เวลาไปใส่กับข้าวมันก็บ่หอม มันไหม้ มันก็สิขมบ่หอมนะ มันสิบ่แซ่บ อันนี้คั่วไฟอ่อนๆ คนไปให้มันกรอบ หอมเหลือง <coughs> อยากไออยู่เด้ ใส่เกลือแล้วก็ได้ <coughs> โอ้ย มันชูลมท่อเข้ามา ชูใส่ดัง มันบ่ค่อยเห็นเนาะค่ะเนาะ มันมืด